เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไม่เคยวันนี้ผมมีรีวิวนี่เลยครับ เว็บแคมเทปตัวหนึ่งจากแบรนด์ AverMedia ครับกับรุ่น AverMedia PW 513 Live Streamer นะครับแคมตัวนี้เขาเรียกว่ากล้อง 4K 30 เฟรมนะเพื่อนๆฟังไม่ผิดฮะจะชัดขนาดไหนจะเป็นอย่างไรเนาะโอเคตัวนี้ 6,590 บาทเนาะโอเคนะครับรู้สึกจะประกัน1ปีนะครับโอเคโอเค ตามนี้ฮะ โอเคนี่หน้าตาผลิตภัณฑ์ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะตัวนี้สามารถปรับภาพได้หลายองศาเนาะ ใกล้กลางแล้วก็เป็น ultra wide ข้างๆ 4K ด้วยโอ้ ซูมได้เนาะรองรับ การใช้ OBS โปรแกรมต่างๆได้หลายๆอย่างเนาะดีไซน์เขาเรียกว่าได้รางวัลเมื่อปี 2021 ด้วยนะครับผม clear picture ความละเอียดสูงนะครับ โอ้เป็นยังไงบ้างดูสิตัวกล่องเนาะ ต้องใช้ USB 3.0 ช่องในการเสียบนะครับ 2.0 เขาเรียกว่าโอนถ่ายภาพไม่ทันช่องเสียบที่เรามีต้องเป็นสี ต้องบอกว่าสีฟ้าเนาะสีฟ้าของคอม นะครับเพราะว่าสายที่เขาให้มามันเป็นสีฟ้า 3.0 เท่านั้นนะครับร่องที่เสียบใช้กล้องตัวนี้ ภาพมาจากเซ็นเซอร์ Sony 4K CMOS sensor ด้วยโอ้โหไม่เบาเนาะ8ล้านพิกเซลนะครับ ความละเอียดสูงสุดนะฮะ 4K 30 เฟรมนะครับ ก็คือ 3,840 คูณ 2,160 30 fps นั่นเอง มีเลนส์ f 2.8 นะโฟกัสได้ด้วยเนาะโอ้โหไม่เบานะสเปคดีครับ โอเคมุมกว้างมุมยาวมุมสูงอะไรสเปคที่ใช้นะ Windows 10 นะครับหรือสูงกว่า 11 น่าจะได้ด้วย นะครับนี่ข้างในมีอะไรบ้างก็ USB 3.0 นะครับรองรับ 4K สเปคเดียวกันข้างบนนะครับเขาแชร์เป็นภาษาอังกฤษเฉยๆเนาะ โอเคข้างหลังมีอะไรบ้าง คู่มือต่างๆเนาะมีภาษาไทยไหม ภาษาไทยเนาะนี่ มุมกว้าง 94 องศาอะไรต่างๆชัตเตอร์ มีตัวปิดกล้องให้ด้วย Plug and Play นะเสียบจะใช้งานได้เลยใช่ไหมรองรับ Skype Zoom OBS RECentral และอีกมากมายนะครับผม ข้างในก็จะมีตัวกล้องนะครับ Cam 513 แล้วก็เป็นคู่มือแล้วก็เป็นสาย USB 3.0 Type C มาให้เสียบเข้าโดยตรงอ่ะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วคลิปนี้เป็นคลิปเขาเรียกว่า Unbox แกะกล่องดูของนะเพื่อนๆนะ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรตัวนี้ ก็ตีสัก 6,000 กว่าบาท บางร้านหรือโปรโมชั่น 5,000 กว่าอะไรเงี้ย 6,000 นิดนึง 5,000 ปลายอะไรประมาณนี้ได้ที่ไหนก็ไปลองดูกันได้เนาะ นะครับมาแกะกล่องดูของกันแกะยังไงตัวนี้ ด้านข้าง นะครับแพ็กเกจก็สวยใช้ได้เลย ฮึบ ฮึบฮึบ แกะไงอ๋อแกะเปิดอย่างเงี้ยเหรอปึ๊บโอ้โห โอ้โหตัวกล้องอยู่นี่เลยเหรอ <laughs> เหมือนตีลังกาออกมาเลยนะโอ้โหเท่นะเท่เท่เท่โอ้โหกล้องใหญ่อ่ะ นี่ครับแพ็กเกจออกมานะแบบนี้เพื่อนๆ มีสายมาแล้วก็มีคู่มือใช่ไหมนะนี่เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะในกล่อง โอเค นี่นะดูคู่มือ AverMedia ตัวนี้นี่ Cam 513 PW 513 นะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ ตอนนี้เปิดยังไม่เจอภาษาไทยเนาะ นี่มีบอกตำแหน่ง1 2 3 4มันคืออะไรบ้าง มีไมโครโฟนด้วยตัวนี้มี range นะนี่บอกตำแหน่ง เปิดปิดอะไรหรือเปล่านะครับ power ejector มีช่องเสียบ เสียบไฟนั่นแหละ ของมันนั่นแหละ ต่อเข้ากับยังไง USB ต้องเป็น 3.0 นะต่อเข้าแล้วก็ต่อเป็น Type C เข้ากับท้ายกล้องนะครับ แล้วมันสามารถหนีบกับตัวจอได้เนาะอันนี้บิดได้ด้วยหมุนได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ หรือไม่ก็ support ขาตั้งกล้อง น้อยๆนะครับผมก็มีอยู่นะขาตั้งกล้องไม่ได้ใช้นานแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ รองรับ 4K น่าสนใจมากครับ นี่เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยอยู่ไหนเอ่ย นี่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับมันก็แนะนำเหมือนหน้ากล่องเนาะแทบจะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรสำคัญในนี้เลยนะครับเก็บไว้เหมือนเดิม โอเคเราก็จะได้ในส่วนของ สาย ตัวกล้องนั่นแหละนะครับยาวไหมเนี่ย ผมแอบเป็นห่วงนิดนึงว่าเฮ้ยสายยาวหรือเปล่าเพราะว่าเราอาจจะไปต้องตั้งไกลไง ตั้งไกล ถ้าตั้งไกลไม่ได้ก็ต้องตั้งตามที่สายเขามีให้อะ เอาเป็นว่าผมว่าใช้พวก สายชาร์จมือถือก็ได้เลยนะครับ ที่เป็น Type C พวกกับ S22 S23 ได้ เดี๋ยวผมดูก่อนสายยาวไหม น่าจะเมตร 5หรือเปล่า มาตรฐาน ใช้ได้อยู่ครับก็ยาวใช้ได้นะ นี่ USB 3.0 นะครับแบบนี้ เลย แล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็น Type C ใช้ชาร์จมือถือได้ใครมีสายประมาณนี้ใช้ได้เลยนะครับมันเป็น plug and play โอเคนะครับ โอเคมาดูพระเอกของเราดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่ เว็บแคม โอ้โหหนักนะเนี่ย โอ้กล้องหนักอยู่นะ เอาเรื่องนะครับสำหรับ ตัวนี้ โอเค มาดูผลิตภัณฑ์กัน กล้องดูมีราคาแฮะ นี่ครับ โลโก้ AverMedia หูเลนกล้องเอาเรื่องนะสวยเลยอะ่ะ คือแบบเฮ้ยมันบ่งบอกว่าคุณภาพดีตัวเลนตัวอะไร วัสดุดีครับ เป็นเหมือนอลูมิเนียม ไฟแสดงสถานะใช้งานนี่ไมโครโฟนแน่นอน นะครับ หมุนยังไงนะ ที่เขาบอกว่าหมุน อ๋อ หมุนปิด อ๋อ เอาไว้ปิดแบบ ฉันไม่ให้เธอดูอ่ะ เนี่ย เวลาไปติดตั้งใช่ไหม เราติดไว้บนหลังจอใช่ไหม ฉันปิดอ่ะ อายอ่ะ ไม่ให้ดูเผื่อทำอะไรอยู่เงี้ยนะครับ เฮ้ย โอเค เป็นแบบนี้นะครับ หูเลนเหมือนแบบ เหมือนพวกกล้อง iPhone อะไรนะ 14 Pro Max 15 Pro Max 16 Pro Max อะไรก็แบบนี้ เหมือนพวก S23 Ultra อะไรเงี้ย นูนๆเว้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้ถึงอารมณ์นั้น ต่อขาตั้งกล้องได้นะ มีตัวยึดนะครับ เอาเรื่องนี่ไง เกาะจอได้ Soft Touch นุ่มตรงเนี้ยนะครับ นุ่ม ไม่เป็นรอยแน่นอนเนี่ย เป็นแบบยางอะ เป็นยางๆว่ะ ใช้ได้ว่ะ นี่นะครับ สามารถหุบเข้าหุบออกได้ หนีบกับจอนะครับ เอาเรื่อง นี่ ด้านหลังครับ ไม่ปุ่มอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ปุ่มเนาะ นิ่มเลย โลโก้ AverMedia นะครับ เสียบเข้าไป Type C โอเค รอบๆตัวก็ดูไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ดูงานดีเนาะ งานดูแบบเฮ้ย มีน้ำหนักเลยนะ เอาเรื่องนะครับ เข้าท่า เข้าท่า นี่ ใช้งานกันง่ายๆแบบนี้ บิดได้นะ บิดได้รอบเลยเหรอ จริงปะเนี่ย บิดได้รอบเลยนะครับ 360 องศานะ โอเค มันบิดได้รอบจริงๆนะครับ โอเค แต่ว่า ก้มเงยไม่ได้ แต่บิดหมุนได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ การ unbox กล้องตัวนี้นะครับผม PW 513นะครับ ก็ราคา 6,000 กว่าบาทอะ 4K ซื้อตอน 12 เดือน 12 10 เดือน 10 11 เดือน 11 อะไรเงี้ย ก็อาจจะลดมาบ้าง ก็ลองดูแล้วกันเพื่อนๆ คุณภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมต้องไปลองอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากเหน่งคุงชาแนลกันไปด้วย คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรอีกก็ติดตามกันได้เนาะ งานดีนะ งานคุณภาพเนาะ โอเคครับผม เจอกันฮะ ไปแล้ว โอ้โห กล้องสวยมากเลยสิ